สวัสดีครับ ผมนายธนวินท์ เซี่ยงจง อยู่ชั้น ปวส สอง สาขาสถาปัตยกรรมทวิภาคี วิทยาลัยเทคนิคดุสิต วันนี้จะมานำเสนอโครงการของสาขาสถาปัตยกรรมนะครับ เป็นโครงการสปาเพื่อสุขภาพครับ บทที่หนึ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่มาและความสำคัญ ตัวของโครงการ Relief Spa ที่ผมได้คิดขึ้นมานะครับ มีที่มามาจาก การต้องการเพื่อที่จะตอบสนอง ความต้องการของคนที่มาท่องเที่ยว ซึ่งคนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยครับก็คือเขาต้องการที่จะมาพักผ่อนบำบัดร่างกายและจิตใจ ซึ่งในการมาท่องเที่ยวนั้นเนี่ยนอกจากการจะมาเที่ยวเดินป่าเดินเขาเล่นกีฬาหรือว่าไปเครื่องเล่นต่างๆ ก็จะยังมีทางเลือกที่สามารถจะไปพักผ่อนได้โดยการมาสปาโดยการบำบัด ซึ่งผมก็เลยใช้ตัวสปาเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะมาตอบสนองของเรื่องนั้น เพราะว่าในสังคมไทยเนี่ยมีคนที่เหนื่อยกับการงานการเรียนหรืออะไรต่างๆ และจึงต้องการวันหยุดเพื่อที่จะมาพักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องที่ว่ามาก็จะสามารถเข้ามาบำบัดหรือมารักษาบริการใช้บริการสปานี้ได้ก็จะช่วยให้คนเหล่านั้นเนี่ยมีสุขภาพที่ดีจิตใจที่ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่คาดหวังเอาไว้นะครับ แล้วก็ยังเป็นความสำคัญที่จะช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจสำหรับคนในพื้นที่ชาวบ้าน เมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มขึ้นครับ วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ก็ต่อจากหัวข้อที่แล้วเพื่อรองรับก็จะเพียงพอสำหรับการรับนักท่องเที่ยวนะครับ ขอบเขตในตัวของโครงการโครงการนี้เนี่ยก็ในระหว่างการศึกษาสำรวจหรือว่าการดู case study ต่างๆ ก็จะมีขอบเขตของการ
โอ้ยไอ้ นะไอ้หัวหัวข้อมันมันอันจ้อยเดียวเลย
ศึก
เนี่ยเวลาที่พวกเราทำคอมพิวเตอร์นะ มันจะมีข้อด้อยตรงเนี้ยทำคอมพิวเตอร์ในหน้าจอตัวเองเนี่ย มันซูมเข้าซูมออกได้อะ
อืมครับ
พอซูมเข้าซูมออกได้ เราจะไม่รู้สึกว่ามันตัวเล็กตัวใหญ่ นะแต่พอมันต้องมานำเสนอเนี่ย ไอตอนนำเสนอเนี่ยมันก็จะเห็นเลยว่าคนที่กรรมการที่ดูอยู่ อ่าหรือว่าคนที่ฟังเรานำเสนอเขาก็จะเห็นเลยว่ามันตัวกระจ้อยเดียวต้องแบบใช้กล้องส่องทางไกลดู
ครับ
อืม อ่ะต่อ
ขอบเขตของการ ศึกษานะครับ ก็จะศึกษาในเรื่องของการออกแบบขั้นพื้นฐาน ไปจนถึงการศึกษาของที่ตั้งของโครงการว่าโครงการนี้ทำอยู่ที่ไหนทำเลเป็นยังไง ผลกระทบอย่างไร แล้วก็ศึกษาในเรื่องของการให้บริการสปา เพราะว่ามีอยู่หลายแขนงมากจะเลือกใช้แบบไหน รวมถึง ไซต์ของโครงการเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ติด ป่าไม้ก็จะมีการศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติที่มีผลต่อจิตใจก็จะเป็น เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องจะเป็นเหมือนการรวบรวมข้อมูล ในขอบเขตการศึกษาตั้งแต่ของบทที่หนึ่งที่ได้กล่าวมานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลทั่วไปของกลุ่มผู้ใช้งานของบริการสปานี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของภายในและก็ภายนอกครับ ภายในก็จะเป็นกลุ่มของคณะบุคลากรผู้บริหารต่างๆครับ ผมก็ได้ทำเป็น flowchart ออกมานะครับว่า ในโครงการนี้เนี่ยจะมีกลุ่มแผนกอะไรบ้าง ก็จะมีหลักๆก็คือเจ้าของโครงการเลขาผู้ช่วย ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ส่วนบริการ ส่วนให้บริการสปาคือคนทำสปานะครับ แล้วก็ส่วนบริหารเรื่องการวางแผนจัดการในองค์กรนะครับ แล้วก็ส่วนช่างเทคนิค ที่คอยจะ support ในตัวของโครงการครับ กลุ่มผู้ใช้ภายนอกก็ หลักๆก็คือผู้ที่เข้ามาใช้บริการสปาโดยตรงเลยก็คือ เข้ามานวดเข้ามา หัวข้อต่อไปก็คือการศึกษานะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ว่าตัวของสปาเนี่ยมีอยู่หลายประเภทมาก ก็จะ ศึกษาไว้ทั้งหมดเลยว่าจะหยิบอันไหนมาเพื่อที่จะ สอดคล้องแล้วก็สนับสนุนกับ การนวดร่างกาย อันนี้ก็จะเป็นการ บำบัดสปาโดยการใช้นวด ไม่ว่าจะเป็นการนวดแผนไทย การแผนโบราณ แผนใหม่ แผนปัจจุบัน ในเกี่ยวกับการนวดร่างกาย การยืดเส้นยืดสาย นะครับ อืมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของธรรมชาติ เนื่องจากว่าโครงการนี้เนี่ยผม เลือกไซต์ติดที่ตั้งอยู่ในเขตที่มีธรรมชาติป่าพันธุ์เยอะนะครับ ก็จะเรื่องของลักษณะพื้นที่ครับ ก็คือเป็นพื้นที่ของตัวโครงการ พื้นที่ของส่วนใช้สอย พื้นที่ของส่วนบริการ พื้นที่ส่วนต่างๆครับ การได้ยิน อันนี้ก็คือการศึกษาเกี่ยวกับตัวไซต์โครงการนั้นเนี่ยจะมีผลกระทบเกี่ยวกับการได้ยินเนี่ยอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งผลดีหรือผลเสีย ผลดีก็อย่างเช่นการได้ยินของเสียงจากธรรมชาติ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่ดี ซึ่งเป็นเสียงต่อไปก็คือการ ศึกษาข้อมูลด้านสถาปัตยกรรม ในหัวข้อนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นในหัวข้อย่อยลงมาคือตำแหน่งของที่ตั้งของโครงการนะครับ ก็ ตำแหน่งก็จะอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ อันนี้จะเป็นแผนที่ของจังหวัดกาญแล้วก็การเดินทางเข้าถึงไซต์
ภาพมันเล็กเหลือเกิน ยังมองแทบไม่รู้เรื่องเลย อันเนี้ยตรงตรงที่เป็นจังหวัด อำเภอที่ตั้งของอำเภอเนี่ยคุณก็ควรจะต้องวงเนี่ยวงเหมือนอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าแต่มาวงวงในตัว อำเภออำเภอเมืองของคุณด้วย
ครับ
อืม อ่าต่อ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของการ คมนาคมการขนส่งนะครับ ก็ในส่วนของการเข้าถึงไซต์ก็ มี แผนที่จากบขสกาญจนบุรี แล้วก็มีเส้นทางหลักเส้นทางรองที่สามารถเดินทางเข้าถึงไซต์ของการศึกษาเกี่ยวกับเทคนิคการก่อสร้างแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนอันนี้ในหัวข้อแรกก็จะศึกษาเกี่ยวกับระบบฐานรากครับ ไม่ว่าจะเป็นการฐานรากเดี่ยว หรือว่าจะเป็นฐานราก เชื่อมต่อกับกำแพงเป็นฐานรากที่ว่า
แล้วตัว ตัวเนี้ย ปริมาณน้ำใช้ต่อคนต่อวันเนี่ย มีเกณฑ์ยังไงบ้างสำหรับอาคารหลังนี้
ตัวอาคารในนี้เนี่ยเนื่องจากว่า ในเรื่องของ ตัวการวิเคราะห์โครงการเนี่ยยังไม่ได้มีกำหนดว่าโครงการนี้เนี่ยจะมีขนาดหรือว่าพื้นที่ กว้างมากเท่าไหร่ ซึ่งมันในส่วนนั้นเนี่ยคือ อยู่ในบทที่สามว่าโครงการนี้เนี่ยจะมีขอบเขตลักษณะแปลนความสูงความกว้างอะไรมากเท่าไหร่ ซึ่งก็คือ ตัวนี้ก็เลยยังไม่ได้วิเคราะห์เรื่องของปริมาณต่อคนต่อวัน
นะผมเอาเอา Data ก่อนเอา Data อย่างเช่นใน ในข้อกฎหมายเนี่ยกำหนดให้อย่างเช่นถ้าบ้านพักอาศัยเนี่ย จะต้องมีปริมาณน้ำใช้ต่อคนเนี่ย สองร้อย ลิตร อ่าต่อคนต่อวันนะครับแล้วก็ คิดปริมาณน้ำเสียที่จะเข้าสู่ถังบำบัดน้ำเสียเนี่ย อ่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำที่ที่ใช้ไป นะครับนั่นแปลว่าวันหนึ่งก็จะมีน้ำเข้าถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยต่อวันเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบ ลิตร อย่างนี้เป็นต้นซึ่งตัวเลขเหล่านี้มันก็จะไปคิดต่อนะครับซึ่งมันก็จะไปคิดต่อในเรื่องของการวิเคราะห์ในบทที่สามต่อ ยกอย่างเช่นสมมุติถ้าเราจะต้องเลือกถังบำบัดน้ำเสียเนี่ย ในบทที่สองนี่คือเกณฑ์เรารู้แล้วว่าต่อคนเนี่ยใช้ น้ำเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบ ลิตรต่อคนต่อวัน ก็ต้องมาคิดต่อว่าอ่ะแล้วถ้าคนในบ้านมีกัน สมมุติสองคนก็จะเป็นสามร้อยยี่สิบลิตร ต่อวัน คิดต่อไปอีกถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยจะต้องมีกระบวนการในการบำบัดน้ำเสียเนี่ย จนน้ำระบายออกสู่บ่อพักหรือบ่อระบายน้ำทิ้งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสามวัน นะครับนั่นแปลว่าน้ำจะต้อง มีปริมาณน้ำที่จะต้อง rotate อยู่ในถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยสามวันก็แปลว่าต้องสามร้อย ยี่สิบเนี่ยคูณสาม ก็จะกลายเป็น เก้าร้อยหกสิบ ดังนั้นแปลว่าเราก็ต้องเลือกถังบัตร ถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยขนาด หนึ่งพัน ลิตร นะเพื่อให้สามารถครอบคลุมปริมาณน้ำได้ดังนั้นตอนนี้ผมต้องการ ถามเราก็คือเรื่องของ ปริมาณน้ำ ใช้ของคนเนี่ยถ้าเป็นบริการสปาเนี่ย ต่อคนเนี่ยจะต้องใช้น้ำ กี่กี่ลิตรต่อวัน หรืออาจจะเป็นอัตราเฉลี่ยก็ได้ว่าคนที่มามาใช้บริการเนี่ยต่อคนเนี่ยใช้น้ำ ประมาณเท่านี้หรือหรือถ้าตรงนี้ ธนวินยังไม่สามารถจะหาข้อมูล ได้เนี่ย อาคารตรงนี้มันก็เป็นถือเป็นอาคารสาธารณะ ก็อาจต้องย้อนกลับไปดูในกฎหมาย ของปริมาณน้ำ ของอาคารสาธารณะ ว่า ต่อคนเนี่ยใช้น้ำ กี่ลิตรหรือว่า ไปดูในกฎหมาย ของอาคารที่มีความใกล้เคียงกัน แล้วข้อมูลตอนนี้มาเป็น พื้นฐานในการในการตอบคำถาม แล้วถ้าเป็นไปได้ในบทที่สามเนี่ย เราสามารถที่จะ หาข้อมูลเฉลี่ย จากสถิติ ได้นะครับหรืออาจจะจาก case study ก็ได้นะ case study ก็พี่ ต่อเดือนเนี่ยใช้น้ำเท่าไหร่สมมติถ้าเรามีโอกาสได้ไปศึกษาใน case study อ่าใช้น้ำเท่าไหร่เอาของของพี่เนี่ยใช้น้ำ ต่อเดือนเนี่ยเท่านี้เท่านี้อ่าแล้วของพี่มีคนมาใช้บริการเท่าไหร่ครับอ๋อมีพี่มีคนมาใช้บริการ เท่านี้เอาสมมติอย่างเช่นถ้าต่อเดือนใช้น้ำพันลิตรอ่ามีคนมาใช้บริการเนี่ย ยี่สิบคนเอายี่สิบคนหารพันลิตร นะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ห้าสิบ ห้าสิบลิตรต่อคนต่อวันอย่างนี้เป็นต้น นะครับอ่านี่คือบทที่สองมันก็ต้องมี มีข้อมูลที่เป็นพื้นฐานเพื่อให้เราเนี่ยได้ไปวิเคราะห์ได้แต่ถ้าบทที่สองเราไม่มีข้อมูลที่เป็นพื้นฐานเนี่ยไอ้บทที่สามมันก็ ก็จะไม่มีข้อมูลทำการวิเคราะห์ นะครับอ่ะต่อครับ
ในตัวของส่วนตัวนี้ก็อย่างที่อาจารย์ได้ว่ามาคือผมไม่ได้หาข้อมูลในส่วนตรงนั้นมา ซึ่งก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขลงไปให้ดีกว่าเดิมครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนจาก ครับ อันนี้ก็จะครบในส่วนของหัวข้อเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องครับของในบทที่สองครับ อันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอทั้งหมดของตัวโครงการในส่วนของบทที่หนึ่งบทที่สองที่นำมา present ในวันนี้ครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
อืม